เผยวินาทีหนุ่มศรรามเจอหน้าลูกสาว น้องวีจีครั้งแรก เรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันมาก สำหรับหนุ่มศรรามและติ๊กบิ๊กบราเธอร์ ที่ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้เป็นครอบครัว เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วจ้า หลังจากเมื่อวันที่ แปด เมษายน สาวติ๊กได้คลอดลูกสาว น้องวีจี เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่หนุ่มศรรามกลับติดภารกิจที่ต่างประเทศ จึงไม่สามารถอยู่ร่วมกับภรรยาในช่วงคลอดได้ และล่าสุดหนุ่มศรรามก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอลง ไอจี พร้อมข้อความว่า วินาทีแรกที่เราได้พบกันนะลูกนะ พร้อมหน้าพร้อมตา ประป๊ามาแล้ว แฮชแท็กครอบครัวเทพพิทักษ์ ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมากจริงๆ ที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบครอบครัวพ่อแม่ลูก ทางทีมงาน TRN อ่านข่าว ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อหนุ่มและคุณแม่ติ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิปวิดีโอสั้นๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ
เฮ้ย สวัสดีสวัสดี ฮัลโหล ว่ายังไง ไงลูก
ขออนุญาตเปิดคลิปให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่อยากดูเพิ่มเติม เราจะทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอแบบเต็มๆไว้ให้ได้ดูด้านล่างวิดีโอคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com ขอบคุณค่ะ